สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ฝ้ายช่อง Natcha Channel ค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ฝ้ายจะแบ่งปันวิธีตรวจสอบข้อมูลพรรคการเมืองค่ะ เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ เราจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปถึงวันที่ต้องใช้สิทธิ์ จะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลของพรรคการเมืองให้ครบถ้วนก่อนนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกนั่นเองค่ะแน่นอนเราจะต้องรู้ข้อมูลของเขาอย่างเช่น หมายเลขพรรคการเมือง หมายเลขอะไร หรือนโยบายของพรรคการเมืองนั้นๆ มีนโยบายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ที่เราจะต้องไปศึกษา แล้วก็ดูข้อมูลเอาไว้ให้แม่นยำค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไปใช้สิทธิ์ได้อย่างแม่นยำด้วยนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Smart Vote ได้เลยนะคะ คลิกเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Smart Vote แอปนี้นะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้หน้าจอหน้าแรกของแอปพลิเคชัน Smart Vote นั้น เขาเริ่มนับถอยหลังไปวันเลือกตั้งกันแล้วล่ะค่ะ ที่จะได้ไปใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนั่นเองค่ะ เราคลิกที่หน้าถัดไปในพื้นที่สีเขียวอ่อนด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้านี้แล้วให้เราเลือกที่เมนูแรกเลยนะคะ เลือกตั้งสสค่ะ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วให้เราเลือกที่ฟังก์ชันที่สองค่ะ นับจากซ้ายมือแล้วก็บนลงล่างมาอันนี้นะคะ ข้อมูลพรรคค่ะ จากนั้นให้เราเลือกที่เมนูแรกเลยค่ะ ข้อมูลพรรคการเมือง ตรงนี้นะ ระบบจะให้เราใส่ชื่อพรรคการเมืองที่เรารู้จักหรือว่าเราต้องการที่จะค้นหาข้อมูลก็ได้ หรือถ้าหากเราไม่ทราบเราอยากรู้หมดทุกพรรคเลย ก็ย่อมทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ด้วยวิธีการคลิกที่พื้นที่ว่างตรงนี้ขึ้นมานะคะ เท่านั้นเองค่ะ เราก็จะเห็นว่ามีพรรคการเมืองต่างๆมากมายนะคะ เยอะมากๆเลยค่ะ มีหมายเลขพรรคกำกับไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ส่วนหลังๆก็จะไม่มีหมายเลขพรรคกำกับนะคะ เป็นพรรคการเมืองแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ไปยื่นสมัครนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเลือกดูพรรคการเมืองที่มีหมายเลขกำกับด้านหน้าได้เลยนะคะ วิธีการที่เราจะค้นหาข้อมูลของแต่ละพรรคเราก็สามารถคลิกที่พรรคนั้นๆขึ้นมาได้เลย ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวฝ้ายลองคลิกอันแรกให้ดูเบอร์หนึ่งให้ดูกันแล้วกันนะคะ คลิกขึ้นมาปุ๊บเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ จากนั้นให้เราคลิกที่คำว่าตกลงในพื้นที่สีเขียวด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ เท่านั้นเองพรรคเบอร์หนึ่งพรรคใหม่ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเห็นไหมคะ ก็จะมีชื่อที่บอกเอาไว้ว่าหัวหน้าพรรคคือใคร เลขาธิการพรรคชื่ออะไร แล้วก็ตามด้วยนโยบายของพรรคมีว่าอย่างไรบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ว่ากันไปค่ะ แล้วก็รวมไปถึงสถานที่ติดต่อของพรรคด้วยนะคะ ที่ตั้งของพรรคค่ะ แล้วบางแห่งบางพรรคก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ไว้ติดต่อเรียบร้อยเสร็จสรรพ บางพรรคก็จะไม่ได้ระบุเบอร์ติดต่อไว้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นเราสามารถที่จะกดแชร์ข้อมูลของพรรคการเมืองที่เราต้องการ ส่งไปให้เพื่อน ส่งไปให้ญาติพี่น้องของเรา หรือว่าส่งให้คนในครอบครัวของเราได้ ด้วยการกดที่เครื่องหมายแชร์ ด้านล่างมุมล่างซ้ายมือตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อเรากดแชร์ไปแล้วเราก็สามารถแชร์ไปที่ทุกๆโซเชียลได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Messenger หรือจะเป็นโน้ตก็ได้ แชร์ไปได้หมดเลยนะคะ กดที่เพิ่มเติมตรงนี้เข้ามาก็ได้ค่ะ เพื่อที่เราจะสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะแชร์ไปที่ไหนบ้างได้หมดเลยนะคะ ให้เราสังเกตดูด้านบนนะคะ ตรงนี้นะ เราสามารถที่จะสไลด์ไปทางด้านซ้ายมือเพื่อที่เราจะเลือกดูพรรคอื่นๆได้เลยนะคะ เราอยากจะดูพรรคการเมืองไหน เราก็สามารถที่จะสไลด์ดูได้เลยค่ะ ซึ่งเป็นวิธีการที่เข้าไปเช็คง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะไม่พลาดในการที่จะไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกวิดีโอที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ